ฝนตกหลายมื้อ ผู้ลางคนแล้วพะวงสงสัยน้ำเลยขึ้นบ่น้อ ก็เลยสิพามาเบิ่งน้ำเลย แต่เบิ่งไกลๆ ยังบ่ขึ้นเทื่อพี่น้อง โอ้ รับน้ำอีกได้อีกหลายเติบอยู่พุ้นนะ อยู่ต่ำๆ พุ้นนะ แต่ก็บ่แน่เด้อ คันตกซะนี่นะ แต่กันต้องถามข่าว ถามข่าวทางภูหลวงนำเนาะ ว่าทางภูหลวงน้ำขึ้นบ่ คันภูหลวงขึ้นเมืองเลยก็ขึ้นแล้ว โอ้ ไหลเร็วอยู่ ได้ดวงไปอยู่ แสดงว่าน้ำโขงก็บ่สูงปานใดเนาะ ไหลวืดๆ ดีอยู่พุ้นนะ ปริมาณน้ำเลยที่สะพานเลยพาเหรด ก็เหลืออีกไกลเติบพี่น้องเอ๋ย คันแม่นเป็นตาย้านมันจุคอสะพานเนาะ คันเป็นตาย้านนะ อันนี้อีกไกลเติบ สะพานแขวนก็อีกไกลเติบพุ้นนะ เห็นบ่ระดับตัวเลขนะ 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตร แต่ตอนนี้ประมาณ 3 เมตรไป เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดป้ายไว้นั้น 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตร 10 เมตร 11 เมตร แต่ว่ามันบ่มาถึง 6 เมตรเทื่อ มันอยู่ต่ำๆ โอ้ ก็เห็นข้างล่างแล้ว บ่ฮอด 3 เมตรพี่น้อง 2 เมตรกว่าๆ 2 เมตรกว่าๆ แต่ถ้ามันท่วมมันต้อง 11 เมตร โอ้ รับได้อีกหลายเมตรเติบอยู่พี่น้องเอ๋ย สบายใจไปเปาะหนึ่งเนาะ ตอนนี้ 2 เมตรกว่าๆ นะครับ ระดับน้ำเลยที่สะพานแขวน น้ำม่านก็สบายใจได้อยู่พี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยโตนน้ำเล่นตามๆ อยู่ บ่เป็นตาย้านเทื่อ คันเป็นตาย้านนี่ โอ้ย ท่วมคอท่วมหัวพุ้นดิ แต่ตอนนี้อยู่ระดับที่สบายใจอยู่นี่นะ บริเวณลานกิจกรรมบ้านแฮ่ครับนี่นะ นี่นะ น้ำม่าน น้ำม่าน เป็นดังนี้แหละพี่น้องเอ๋ย เนี่ย ได้ดวงดีอยู่ มันไหลลงน้ำเลยได้แบบสะดวกสบายอยู่ บ่ยืงใส่กันเทื่อ นี่นะ นี่นะ หม่องลานกิจกรรมเพิ่นนี่นะพี่น้อง เจ้าสิมาเต้นแอโรบิกกันอยู่นี่ก็ยามมื้อแลงนะ Up and down Up and down กันอยู่นี่ก็ นั่นก็เป็นสะพานวัดศรีภูมิ สะพานบ้านแฮ่วัดศรีภูมิ โอ้ แล้วเพิ่นสิมีรูปนั้นรูปนี้ดีๆ ก็เห็นบ่ เห็นรูปฝั่งพุ้นบ่ พุ้น เพิ่นเผาข้าวหลามนะพี่น้อง บรรยากาศดีกอ พุ้นนะ รูปควายนะ หั้นแนว แล้วก็มาจอดรถถ่ายอยู่นั่นพี่น้อง รถเขาก็จอดลีอยู่นี่ ก็มาแวะถ่ายอยู่นี่ เบิ่งบรรยากาศน้ำให้พี่ให้น้อง ก็เป็นดังนี้แหละ น้ำบุญๆ นี่ไหลเข้าหรือไหลออกนี่นะ มันไหลจากท่อน้ำเนาะ เห็นบ่ เห็นท่อใหญ่ๆ เห็นบ่พี่น้อง มันไหลออกจากท่อระบายมาลงน้ำม่านเนาะ บุนๆๆๆๆ เนาะ ก็แม่นน้ำม่านสูงมันก็สิยืงขึ้นไปนำข้างเทิงเนาะ มันสิเป็นเสน่ห์บ่ได้อะ